สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเบนจาอปันสมาชิกกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรหรือวิศวกรรมศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในคดีที่ถูกกล่าวหาในข้อหาหลักคือหมิ่นประมาทกษัตริย์จำนวนสองคดีได้แก่คดีอ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมนีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็คดีอ่านแถลงการหน้าตึกชิโนไทยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาคำร้องโดยสรุปกล่าวถึงความจำเป็นทางการศึกษาซึ่งในเทอมที่กำลังทำการเรียนการสอนอยู่นี้เบนจาได้ลงทะเบียนเรียนจำนวนสามวิชาโดยเป็นวิชาที่จะต้องเข้าฟังบรรยายรวมถึงฝึกปฏิบัติซึ่งไม่สามารถกระทำในเรือนจำได้นอกจากนี้ยังยินยอมรับเงื่อนไขในการประกันตัวต่างๆทั้งจะไม่ทำกิจกรรมหรือก่อเหตุที่กระทบ กระเทือนต่อสถาบันกษัตริย์ จะไม่เข้าชุมนุมที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองจะอยู่ในเคหสถานตลอดเวลาเว้นแต่มีเหตุจำเป็นยินยอมให้ติดอุปกรณ์ติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์หรือหากศาลจะกำหนดเงื่อนไขอื่นใดก็พร้อมจะปฏิบัติตามเงื่อนไขและพร้อมจะให้แต่งตั้งผู้กำกับดูแลให้จำเลยปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีศาลอาญากรุงเทพใต้ได้กำหนดนัดฟังคำสั่งขอประกันตัวดังกล่าวในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ขณะเดียวกันที่ศาลอาญาทนายความยังได้เข้าขอยื่นปล่อยตัวชั่วคราวเบนจาในอีกคดีหนึ่งที่เธอถูกออกหมายขังได้แก่คดีละเมิดอำนาจศาลจากกรณีชุมนุมหน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังเธอถูกศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุก หก เดือนโดยไม่รอลงอาญาซึ่งเป็นอัตราโทษสูงสุดของข้อหานี้และคดียังอยู่ระหว่างรออุทธรณ์คำพิพากษา ต่อมาศาลอาญาได้มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเบนจาโดยให้วางหลักทรัพย์ประกัน ห้าหมื่น บาทโดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขใดทำให้เธอยังเหลือหมายขังรวมในอีกสองคดีข้างต้นปัจจุบันนั้นเบนจาถูกคุมขังมาแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเวลา เก้าสิบเก้า วันแล้วนะครับนี่เป็นความพยายามล่าสุดของทีมทนายความนะครับในการที่จะดำเนินการในการขอประกันตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอว่า เธอนั้นจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าดูจากเรื่องของเหตุผลเนี่ยนะครับที่มีการยื่นขอประกันตัวนั้นเนี่ยนะครับก็ใช้เหตุผลเดียวกับของรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะครับที่ต้องออกไปสอบต้องออกไปเรียนหนังสือของเบนจานั้นก็ให้เหตุผลเช่นเดียวกันว่าลงทะเบียนเรียนแล้วจะต้องไปฝึกปฏิบัติดังนั้นเนี่ยไม่สามารถกระทำได้ในเรือนจำก็รอดูครับว่าเธอนั้นจะได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ครับ